มาที่อีกหนึ่งเรื่องใหญ่ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาตามหากันทั้งประเทศครับน้องแคร์ครับสาววัย 26 ปีจากเมืองเลยหายออกจากบ้านไปแล้วเป็นคนหน้าตาสะสวยนะครับข่าวบ้างเอ๊ะทะเลาะกับแฟนหนุ่มหรือเปล่ามีปัญหากับครอบครัวหรือเปล่าตกลงอยู่ที่ไหนอย่างไรเรามาไล่เรียงสั้นๆตรงนี้นะครับเรื่องราวมาจากพี่สาวได้โพสต์ตามหาบอกว่าน้องแคร์เนี่ยออกจากบ้านไปทำงานที่สมุทรปราการแล้วหายตัวไปตั้งแต่ 8 มีนาคมพอไปถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าน้องแคร์ไปทำงานที่กาญจนบุรีก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ปรากฏว่าก่อนที่น้องแคร์จะหายตัวไปน้องขึ้นรถทัวร์ที่หน้าบ้านตอน 3 ทุ่มคุยกับเพื่อนบอกว่าจะไปเมืองกาญ นั่งรถจากเมืองเลยเนี่ยมาถึงหมอชิด 28 กุมภาพันธ์แล้วนั่งรถตู้ต่อไปที่กาญจนบุรีจากนั้น 1-8 มีนาคมเนี่ยน้องติดต่อกับที่บ้านตลอดเวลาคุยกับแฟนหนุ่มตลอดเวลาแต่พอวันที่ 8 ปุ๊บหายตัวไป พี่สะใภ้บอกว่าก่อนที่น้องจะหายตัวไปเคยได้ยินน้องคุยกับแฟนใหม่เรื่องการลงทุนลองฟังกันหน่อยครับ
แฟนแกชวนแกไปลงหุ้นค่ะ
หุ้นนี่เป็นพวกอะไรพี่รู้ไหม
ไม่ทราบค่ะ ได้ยินว่าแต่หุ้นเฉยๆค่ะ ว่าได้กำไรประมาณแสนหรือเป็นล้านขึ้นค่ะ
จากที่พี่ฟังเนี่ยพี่คิดว่ายอดเงินที่ลงทุนนี่น่าจะเยอะไหม
หนูก็ว่าน่าจะเยอะอยู่พอประมาณค่ะ แล้วน้องก็ฟัง
ขณะที่แฟนหนุ่มก็ออกมายืนยันนะครับว่าติดต่อน้องแคร์ได้ครั้งสุดท้ายก็คือ 8 มีนาคม 4 ทุ่มครึ่งแชทมาหาเหมือนกับน้อยใจเช้าวันต่อมาทักกลับไปแต่น้องไม่ตอบยอมรับนะฮะว่าแนะนำให้ลงทุนจริงๆแต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับที่น้องหายตัวไปสุดท้ายคุณผู้ชมฮะมันมีวงจรปิดที่ปรากฏภาพคล้ายน้องแคร์ที่บขส.เมืองกาญวันที่ 28 กุมภาพันธ์แล้วก็ไปพบสัญญาณมือถือกลางป่าที่ประเทศเมียนมาสุดท้าย น้องแคร์อยู่มาเลเซียฮะ เดินทางเข้าออกที่จุดตรวจสะพานข้ามแม่น้ำสุไหงโกลกนราธิวาสนี่ฮะ 28 กุมภาพันธ์ตอนบ่าย 2:22 นาทีกล้องวงจรปิดที่ด่านตม.สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนี่ฮะ สรุปนะฮะเอาเป็นว่าณขณะนี้ น้องแคร์เดินทางเข้าออกระหว่างไทยกับมาเลเซียบ่อยครั้งอย่างปี 66 เนี่ยเดินทางไปมา 3 รอบแต่ละรอบอยู่นานเกือบเดือนนะครับและทุกครั้งก็จะใช้จุดตรงนี้แหละในการเข้าออกจากข้อมูลพบว่าน้องแคร์แอบลักลอบไปทำงานโดยผิดกฎหมายครั้งล่าสุดก็คือถูกตำรวจที่มาเลเซียจับนะฮะเพราะว่าไปทำงานโดยที่ไม่มีใบอนุญาตคือไปวีซ่าท่องเที่ยวนั่นเองนะครับตำรวจก็เลยยึดมือถือไปคาดว่าตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ที่รัฐปะหังประเทศมาเลเซีย